ง่ายมากแค่ฉีดทิ้งไว้เองค่ะ ทำความสะอาดบ้านกันอีกแล้วค่ะทุกคนในห้องน้ำนะคะ ที่บ้านใครมีแบบ เนี่ยสายที่มันเป็น ขึ้นสนิมแบบนี้บ้างคะเดี๋ยววันนี้นะคะแอมจะใช้ตัวนี้เลย ฉีดเข้าไปดูว่าคราบที่เป็นสนิมนะคะ แบบเนี้ยโอ้โหดูดิ สนิมเหลืองมากเลยทุกคนแล้วคราบอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ ดำปีเลยอะหยีมาก ดูซิมันจะออกให้เราไหมนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดไปเลย ฉีดทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันทิ้งไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคราบเหลืองต่างๆมันจะหลุดออกไหม ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูคราบนี้กันนะคะ ว่ามันออกไหมนะ วันนี้จะใช้เป็นฟองน้ำนะคะ ลูบๆดูนะว่าเขาจะออกให้ไหม ชื้อเข้าไป โอ้โหคราบหลุดแล้วค่ะทุกคน โอ้โห นี่ใช้แค่ฟองน้ำเองนะ ดูสิ ติดดำออกมาที่ฟองน้ำเลยค่ะ อือหือ ดูคราบดำๆนี่หลุดแล้วนะคะ ดูนะคะ เส้นนี้ที่แบบหนักหนาสาหัสที่สุดนะคะ เส้นนี้ นี่ โอ้โห หลุดออกมาแล้วค่ะ ผมจะลองเปิดน้ำดูนะคะ ปิ๊งใหม่เงาเลยค่ะทุกคน โหเลิศมากเลย นี่นะคะ ที่เมื่อกี้มันดำๆใช่ไหมคะ หลุดออกหมดแล้วว่าดูดิ ปิ๊งแล้วค่ะทุกคน ง่ายมากแค่ฉีดทิ้งไว้เองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ฉีดน้ำล้างให้สะอาด เสร็จแล้วค่ะ ทำความสะอาดห้องน้ำง่ายๆ